鬼は外。鬼は外。
วันนี้มาสดตัว
鬼は外。
ฮาจิจัง
クワウチ。
โอ้ฮาจิจังหาเก็บกินแล้วเก็บกินถั่วแล้วทุกคน
クワウチ。
โซยีแล้วโซยีแล้ว
クワウチ。クワウチ。クワウチ。
ฮาจิจังอิโซกาชิ
クワウチ。
ดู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 
クワウチ。
หาเก็บกินแล้ว เลือกกินถั่วใหญ่ด้วยโอโอกี้อีมาแมโนทาเบรุ
クワウチ。
いい豆食べる。
อืม
はい。クワウチ。
はい。
クワウチ。
はい。
終わり。
วันนี้
と。
เทศกาลหว่านถั่วญี่ปุ่นค่ะทุกคนจะอ่าหว่านสิ่งไม่ดีออกจะเอาไว้แต่สิ่งดีๆค่ะน้องฮาจิจังเก็บกินใหญ่เลยค่ะทุกคนดูสิ
言うの言うクワウチ。最後です。クワウチ。
はい。
クワウチ。
โอ้ พนักงานเก็บ
クワウチ。
はい。
ฮาจิจัง
クワウチ。
Go. Go, go, go.
もう最後。クワウチ。
Oh, yeah.
終わりです。
อ๋อจิจังเลยฮาจัง ฮาจังบิกริสตะดูถั่ว
わーい、掃除掃除。
นี่ฮาจังจะมาเก็บถั่วแล้วทีนี้ทุกคนฮาจังนี่เม็ดใหญ่ๆ ฮาจังเม็ดใหญ่เม็ดใหญ่เม็ดใหญ่ตรงนี้ นี่ฮาจังเขาจะหว่านถั่วแบบนี้นะคะทุกคนนี่นี่ หว่านถั่วแบบนี้นะ ฮารุกะปิดประตูนั้นให้ฮาจังออกมาทางนี้
Go, go, go.
อืม ไม่ใช่ปิดประตูตรงนู้นนะตรงตรงนั่นน่ะ
ん
เออดอนอ่ะอิมาโตโคโรนะ
What?
เอออิมาโตโคโรฮาจังเด็ดเต้
はち。
<laughs> ปิดประตูเออไม่ให้ฮาจังเข้าข้างใน ให้ดูสิทุกคนหว่านถั่วถั่วก็จะกระจายอย่างนี้นะคะ นี่
うん。
<laughs> เทศกาลหว่านถั่วเมื่อกี้ไปวัดนาริตะซังมาแล้วก็มาหว่านถั่วที่บ้านตัวเองค่ะทุกคนนี่ อืมน้องฮาจัง น้องฮัจจังแผนกเก็บค่ะทุกคน ปกติเพนก็จะทำความสะอาดนะคะ พอเราหว่านเสร็จแล้วเราก็จะกวาดทำความสะอาดเนาะ เดี๋ยวให้น้องฮัจจังมาเก็บกินถั่วใหญ่ก่อนแล้วถั่วเล็กเก็บทำความสะอาด <laughs> จิจังตื่นเต้น เทศกาลหว่านถั่วดูดิ <laughs> ตื่นเต้น หาเก็บกิน ตื่นเต้นมาก เอ้ยเลือกกินถั่วใหญ่ต่างหากนะทุกคน ถั่วเล็กไม่กินนะเนี่ย ถั่วเล็กจะแข็ง นี่ <laughs> ดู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  ไหนไหนดูดูดูเขากินถั่วใหญ่ด้านนั้นสังเกตในทุกคนเขาเขากินถั่วใหญ่นะ นี่นี่อีกเม็ดหนึ่งถั่วใหญ่ฮัจจิจังฮัจจัง ฮัจจังก็ได้ก็ได้ ก็ได้ถั่วใหญ่นี่ <laughs> ถั่วใหญ่อร่อย <laughs> ฮัจจินี่ไงถั่วใหญ่ยังมีอยู่นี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 ่ถั่วใหญ่ เก็บกินแต่ถั่วใหญ่ค่ะทุกคนน้องฮาจิจัง นี่นี่นี่ถั่วใหญ่ ถั่วเล็กจะแข็งค่ะทุกคน น้องฮัจจังจะเก็บกินถั่วใหญ่ นี่นี่นี่ถั่วใหญ่มาม่าเจอแล้วนี่นี่เห็นไหมนี่ <laughs> เอานี่ฮัจจังถั่วใหญ่ นี่ก็ถั่วใหญ่ <laughs> ข้างในข้างในเก็บหมดแล้วค่ะ โอ้ยเด้อโอ้ยเขาตื่นเต้นเทศกาลหว่านถั่วน้องฮัจจังตื่นเต้นมาก ขอบคุณที่รับชมนะคะ มานี่มานี่มา มานี่มา มาหามาม่าก่อนแล้ว สวัสดีค่ะมามา <laughs> ไปแล้ว ไปเก็บต่อข้างในค่ะทุกคน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย